คนที่พักกันต่อพักกันก่อน จูงม้ามาผูกตรงนี้นะให้ม้าได้พักด้วยอ่า
ทางนี้ทางนี้มาเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
หัวหน้านี่เหล้าของเราเองครับ
เอาไปแบ่งกันให้ทั่วๆนานๆได้กินเหล้าสีสักที
ทุกคนเอาเหล้าไปแบ่งกันเราดื่มมาทุกวันแล้ว
นายท่านทานนี่หน่อยสิ
กลัวขอหน่อยกลัวขอหน่อย
เอาเอาเอา นายท่าน นี่คือเหล้ากลั่นชนิดพิเศษหมักนานเป็นปีช่วยบรรเทาอาการฟกช้ำได้อ้าวดื่มฉันหน่อย อืมอืม ยังดีต่อบาดแผลท่านด้วยนะ
มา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 
มามาต่อกันนะอีกอึกอีกอึกเร็ว
พ่อข้าเขา เริ่มกลั่นเหล้าเนี่ยตั้งแต่ก่อตั้งสำนัก นับนับดู ปีนี้ก็สี่สิบหกปีแล้ว ตอนเด็กๆข้าก็งง แต่พอโตเป็นผู้ใหญ่ ทั้งเห็นเขาอดทนสารพัด ต่อวิถีที่โลกเป็นไป โดยไม่ปริปากสักคำ
ดื่มดื่มดื่ม
ได้ครับได้
ดื่ม
ข้า
ครับ
เอาเลยเอาเลย
ถึงเข้าใจว่าเหล้าไม่ใช่แค่เยียวยาบาดแผลและรอยฟกช้ำ แต่มันช่วยชุบหัวใจพ่อ ข้าอยากช่วยพ่อ แต่พ่อก็ปฏิเสธ นี่ถ้า ไม่เพราะต้องอ้างเรื่องแต่งงานข้าคงอดมาด้วยแล้ว ที่จริงข้าคอยอธิษฐานตลอด ให้มีผู้กล้าสักคน มารับช่วงต่อจากพ่อ
อ้าวเดิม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 
ดื่ม
เฮ้ยขาใหญ่มาหันหน้ามาทางนี้หน่อย
อาแต่ด้วย
ใครกัน
ขาใหญ่ขาใหญ่
โอ้โหขามันใหญ่จริงดูสิ
กินเหล้าหอมดีดีว่า
ใช่
ไหนใครคือหัวหน้าของพวกเจ้าว่าออกมาหน่อยดิ
แสดงตัวดิ
แล้วไว้ใจร้อน
แกแค่ไหน
เดินข้ามเขามาหลายลูกขาหดหมดแล้ว
เหมือนกันเลยพี่ ไหนไหนไหนแสดงตัว อ้าวนั่นไงงอมใช่โอ้
ข้าเองสิงหยงแห่งสำนักคุ้มภัยจากเมืองใหญ่เราเพิ่งมาใหม่ต้องขออภัยด้วย
เราคือเผ่าอินทรีเวหาเว้ย รู้ไว้ซะเขาคือกระบี่มือหนึ่งผู้โด่งดังคับฟ้าเจ้านายของข้าฉายาตุลาการแห่งทะเลทรายไม่อายหมา
เฮ้ยคำหลังไม่ต้องวันนี้เราอินทรีเวหา จะไว้หน้าเจ้า
ทำไมเรามักต้องเจอ ไอ้พวกรังแกคน
เงินแท่งแปดสิบตำลึงจ่ายเรามาไม่งั้นเราจะไม่ให้ผ่านนะ
เราไม่ให้ผ่านแน่ เรา
นี่โลกเปลี่ยนไปแล้วเหรอเนี่ย
ว่าไง
สามัญชนอย่างเราต้องทน
แน่
ถูกย้ำศักดิ์ศรีเสมอเหรอ
เฮ้ยอ้าวเฮ้ยมันกระชากเฉยเลย
ให้พวกเจ้าอย่า
กระชากมาเลย
หัวหน้า
ศักดิ์ศรีย่อมอยู่ในตัวเรา ใครก็แย่งไปไม่ได้หรอก พี่ขยี้ธงมาเลยพี่ มันเหยียบศักดิ์ศรีของมันเลยพี่
อย่าลูก
ลุยละ
พี่พี่โดนอะไรพี่โดนอะไรพี่พี่
กระดูกไก่
โอ้โหพี่ทุเรศมากเลยแค่กระดูกไก่เนี่ยนะ
นี่เจ้าอยากตายหรือไง
ลุย
โอ้ย เฮ้ย
อ๋ออ๋อ
โอ้ยโอ้โดนทั่วหน้าเลยพี่
ใครวะ กินไก่แล้วไม่ทิ้งถังขยะ
นั่นไงพี่มันเดินเคี้ยวหยับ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 มาแล้วน่ะ
บ้านเมืองเลอะเทอะหมด
แล้วพี่เอาไงดีพี่เอาไง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูคิดไม่ทันล้อมไว้ก่อน
เอาไง รอ
รอพี่ก็ตัดสินใจ
เออ
รอไว้รอไว้รอเฉยๆ
เดี๋ยวนะ
เอาเอาไงต่อพี่
เหตุการณ์คับขันกูคิดอะไรไม่ทันจริงๆ
แล้วพี่มันถุยใส่เราอ๋อพี่มันตบมันตบเฉยๆพี่มันตบ
ดีนะมันตบอย่างเดียวมันไม่ได้จูบไม่งั้นไปตบจูบแน่
เฮ้ย พี่
แค่ห้านิ้วยังพลิ้วขนาดนี้
พี่เอาไงต่อพี่สั่งสิ
เดี๋ยวกูบอกว่ากูคิดไม่ทันให้เวลากูหน่อย
พี่พี่พี่อยู่หน้าแล้วกันนะ
เอออ้าวโอ้โหรักกูจริงๆแล้วแม่งทิ้งกูหมดจ้า โอ้โห
พี่กินไก่แล้วเหรอ
ได้แล้วอาหารมื้อกลางวันตีนไก่
นี่
โอ้โห เห็นโลโก้แล้วโอ้โหโอ้โหสวัสดีครับ ขออภัยขออภัยด้วยครับ
ชิวชิว
เออครับโอ้โห
มันไล่พี่มันไล่หมาเลยพี่
ขออภัยกูรู้แล้วไปเร็ว
ไป ไปเร็วทิ้งพี่แล้วนะ
เฮ้ยมึงเก็บกูไปด้วยดิเฮ้ย
ไม่ว่างแล้วพี่ไม่ว่าง
นายท่านข้าเห็นตราป้ายจินหยีไว้คาดอยู่ที่เอวของเขา